สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ที่รักทุกท่าน อังเคอร์ ทั้งที่อยู่ที่นี่และที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็จะขึ้นมา นุ่มๆ เพราะว่าเป็นวันพระเป็นวันอาสาฬหบูชา ก็มีพระรัตนตรัยเกิดขึ้น ครั้งแรก หลังจากที่พระพุทธเจ้า ตรัสรู้ปรินิพพาน แล้วก็เทศให้ปัญจวัคคีย์ นะครับ ได้ ฟัง พระโกณฑัญญะก็ได้ บรรลุเป็นพระโสดาบันและก็ท่านได้บวช เลยเกิดเป็นพระรัตนตรัย ครั้งแรกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าท่านได้เทศเรื่อง ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อะไรที่ทำให้ทุกข์ดับทุกข์ยังไง นะครับคนไทยก็ต้องพอจะทราบกันบ้างเอาพอคร่าวๆนะครับเพราะว่าหมอเขียวคงจะมาเทศ ให้กับพี่น้องที่รักทุกท่านได้ฟังพอสมควรแล้ว คือประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเมืองพุทธ จริงๆแล้วเนี่ย แค่รู้จักเกรงกลัวและละอายต่อบาป ไม่ว่าเราจะเป็นใครครับจะเป็นประชาชนธรรมดาจะเป็นข้าราชการ หรือจะเป็นนักการเมืองก็ตามแต่เลยครับ ถ้ารู้จัก หิริโอตตัปปะความเกรงกลัวและละอายต่อบาปผมเชื่อประเทศไม่มีปัญหา วันนี้ประเทศที่มันมีปัญหาก็เพราะว่า คนมันเห็นแก่ได้คนมันเห็นแก่ตัว คนมันอยากมีอำนาจมีอำนาจแล้วก็ใช้อำนาจมากอบโกยผลประโยชน์ ตรงนี้ครับมันเป็นเรื่องสำคัญ มันไม่มีมโนสำนึก ในคุณงามความดี ทักษิณชินวัตรก็เช่นเดียวกันครับ ที่พี่น้อง ออกมา กูร้องขับไล่ตลอดเวลา เขาไม่มีมโนสำนึก ไม่รู้จักว่าชั่วดีทีห่างเป็นยังไง ถ้าเขารู้จักชั่วดีทีห่างเป็นอย่างไรแล้วล่ะก็ ผมคิดว่าการกระทำของเขาก็ไม่เป็นเช่นนั้น ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ทักษิณชินวัตรก็บอกว่า คนเคยเคยทั้งนั้นน่ะเดิมๆทั้งนั้น ไปให้สัมภาษณ์เมื่อวาน กับสามบก ก็บอกว่า ไม่รู้พ่อเขาก่อนตาย อาฆาตมาตร้ายทะเลาะกับใครบ้าง มันไม่มีใครหรอกครับพ่อใครไม่ได้ทะเลาะกับใครมึงอะทะเลาะกับประชาชนเอง นี่กล่าวว่าจะไม่หนักเลยนะเนี่ย คือคุณน่ะไม่รู้จักชั่วดีที่ห่างแล้วคุณไปทะเลาะกับประชาชน กอบโกยผลประโยชน์ สร้างอำนาจและมหาผลประโยชน์และพอเขาจับได้ไล่ทันกลับเป็นทำไม่รู้ไม่ชี้ และเราเป็นเมืองพุทธครับพี่น้องวันนี้ก็พี่น้องก็ไป ไหว้ เวียนเทียนกันมากหน้าหลายตา ก็ไม่เป็นไรแต่พี่น้องที่ฟังอยู่ทั้งบ้านและทั้งโลกยังเฝ้ามองเราอยู่ ให้กำลังใจพวกเราอยู่ ดังนั้นไม่ต้องกังวลใจหรอกครับ ผมคิดว่าคนชั่วอยู่ได้ไม่นาน ผมเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับ ใครทำดีได้ดีใครทำชั่วได้ชั่ว ผมคนหนึ่งเชื่อแบบนั้น ถึงแม้ว่าวันนี้ อุ๊งอิ๊งลูกของทักษิณชินวัตรจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี เขาอาจจะมีบุญที่ทำมาก่อนแล้ว แต่พอมาเป็นลูกของทักษิณชินวัตร ซึ่งได้เป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าเขาทำดี มันก็จะได้รับผลดีไปเรื่อยๆ แต่เข้ามาแล้วผมไม่คิดเลยว่า อุ๊งอิ๊ง จะสร้างกุศลและทำความดีให้กับประเทศชาติ ดูการที่คุยกับ ประเทศเพื่อนบ้าน อย่างกัมพูชา คือเรื่องแบบนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้น อย่างน้อยเกียรติภูมิของประเทศชาติ เสื่อมเสีย แต่น้ำหน้าอย่างเธอเธอไม่เคยรู้เลยว่าอันนี้เป็นความเสียหาย ประเทศไทยคนไทยเสียเกียรติภูมิขนาดไหน แม่นางเธอไม่รู้เรื่องครับ เธอเป็นเป็นเด็กที่ไม่รู้ประสีประสาไร้ค่าและสุดท้ายก็ไร้คุณธรรม ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี คนถ้ารู้จักผิดชอบชั่วดีป่านนี้ก็ต้องลาออกเลยครับ ทักษิณชินวัตรบอกว่าไม่มีทาง ที่บ้านเมืองจะถึงทางตัน ถ้าเขายังอยู่ กูก็ไม่รู้ว่ามึงจะอยู่หรือมึงจะติดคุก มันจนถึงทางตันแน่ครับพี่น้องเชื่อ เพราะผมเชื่อมั่นว่าทักษิณชินวัตร ด้วยความรู้สึกที่ผมรู้และทายใจเขาออกบ้าง ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ยอมแพ้ง่ายๆอาฆาตมาตร้าย จะเอาตำแหน่งยกให้คนอื่นเป็นไปไม่ได้ครับ มติครม.วันที่สามที่ประชุมกันน่ะ ที่เลขานายกรัฐมนตรี ทำเรื่องส่งไปให้ คณะรัฐมนตรีวันนั้นที่ไม่มีแพทองธารชินวัตร ที่บอกว่าให้รองนายก มีอำนาจเต็มทำหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีทุกอย่าง ผมไม่ใช่นักกฎหมายและก็ไม่เก่งกฎหมาย แต่ผมสามารถควันธงได้ว่า รักษาการนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีรักษาการ ไม่สามารถจะยุบสภาได้ครับ ผมเชื่อมั่นอย่างนั้นและผมมีข้ออ้างที่จะอธิบาย นักกฎหมายหลายคนพี่น้องครับ ผมบอกว่านักกฎหมายเฮงซวย ทั้งนั้นแหละประเทศนี้ถึงชิบหาย คือเวลาตีความก็ตีความตามที่ตัวเองต้องการหรือตีความช่วย กับพรรคพวก ถ้าตีความและทำตามความจริงมันก็ไม่เกิดปัญหา อย่างนายกนี่ รัฐมนตรีเขาต้องการให้ยุบสภาได้ก็เพราะว่า สภาผู้แทนราษฎรนี่ คนเขาเลือกกันมา แล้วก็โหวต ให้เป็นนายกรัฐมนตรีโดยเสียงข้างมากในสภานะครับ นั่นก็หมายความว่าตัวแทนโหวตเสียงข้างมากในสภานายกรัฐมนตรีคือตัวแทนเสียงข้างมาก แต่ภูมิธรรมเป็นใครครับเป็นรองนายกรัฐมนตรีมันเสียงข้างมากตรงไหนเสียงมันยังไม่มีสักแปะเลยครับในสภา คิดง่ายๆแค่นี้ครับ และมีรองนายกคนไหนที่เสียงในสภาโหวตให้ท่วมท้นบ้างครับ เป็นฝ่ายชนะเสียงในสภาบ้างไม่มีครับมีแต่นายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวเท่านั้น ดังนั้นการยุบสภาจึงเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีครับ เพราะเสียงในสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสียงข้างมากเขาโหวตให้นายกรัฐมนตรีคิดกันแค่นี้ครับ ไอ้พวกนักกฎหมายพอได้ตังค์เขามาแล้วก็ตีความเข้าข้างทั้งนั้นนะครับ ผมไม่ใช่นักกฎหมายแต่เราก็มอง ภาพรวมดีครับ ทำไมพรรคเพื่อไทยจึงคิดเรื่องนี้ขึ้นมาล่ะครับ ก็เพราะว่าวันนี้แพทองธารชินวัตรถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ ศาลรัฐธรรมนูญกำลังไต่สวนตรวจสอบภายในสิบห้าวัน พรรคเพื่อไทยแพทองธารจะต้องส่งคำชี้แจง ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญ ดังนั้น ผมเชื่อว่าน่าจะยื้อสักสิบห้าวัน ขอยืดอายุก่อนเพื่อที่จะเอา คำชี้แจงไปให้ก็ยื้อกันไปยื้อกันมาแบบนี้แต่ไม่เกินน่าจะไม่เกินสองครั้ง และพี่น้องครับอย่างที่ผมพูด แพทองธารชินวัตรพอ มีข่าวคราวคลิปหลุดเขาบอกว่าประเทศไทยไม่ได้เสียหาย ดิฉันไม่ได้อะไรและประเทศไทยก็ไม่ได้เสียหายมึงไม่เสียหายแต่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศเสียหาย เกียรติภูมิเสีย ดังนั้น การวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญสมมุติ ว่าแพทองธารอยู่ต่อก็ไม่เป็นไรครับ และถ้าสมมุติว่าแพทองธารถูกศาลรัฐธรรมนูญ บอกว่าผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงให้หยุดให้ออก ต้องหาคน นายกใหม่นะครับ หานายกใหม่สมมติว่าเอาละพรรคเพื่อไทย เสนอชัยเกษมซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกอยู่แล้ว เข้าไป สภา แล้วสมมติว่าเสียงในสภามันมีไม่พอล่ะครับ เมื่อไม่ไม่พอชัยเกษมก็ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนี่แหละครับ ตรงนี้ต่างหากที่ผมกำลังมองอยู่ ว่าถ้าชัยเกษมเสียงไม่พอภูมิธรรม ซึ่งรักษาการนายกรัฐมนตรีอยู่ ก็จะมายุบสภานี่ไงครับ มันจะเฉยไฉไปเพื่อ ไม่ให้มี คนอื่นได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีสุดท้ายก็ต้องมีคนไปร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญ มันก็กลายเป็นตันหรือไม่ตันอย่างนี้ครับ ทักษิณจะอยู่ตรงไหนไม่รู้แต่นี่มันจะสร้างไปตรงไหนครับ ทุกครั้งมาที่รัฐประหารใครครับ ตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนมาถึงพรรคเพื่อไทย ก็พวกมันทั้งนั้นแหละครับเรียกการรัฐประหารครั้งนี้ก็น่าจะเช่นเดียวกันครับพี่น้องครับ นี่เราต้องรู้ครับกลไกของคนชั่วพวกนี้ คือถ้ารู้ว่าผิดก็ลาสิครับ จะยื้อจะทำไมอ่ะลาออกหาคนใหม่มา ดูซิว่าจะเป็นยังไงแล้วพี่น้องครับ ถ้าสมมุติ ว่าแพทองธาร ถูกออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยศาลรัฐธรรมนูญหรืออะไรก็ตามแต่ แล้วสุดท้าย ชัยเกษมเสียงไม่พอแล้วสุดท้ายภูมิธรรม ในฐานะที่รักษาการแทนนายกรัฐมนตรียุบสภาวันนั้นพี่น้องเอาให้มันราบเป็นหน้ากลองไปเลย ราบเป็นหน้ากลองนี่คือพรรคเพื่อไทยนะครับ คนชั่วนะครับ ขุดรากถอนโคนอย่าให้มันอยู่ในแผ่นดินนี้ให้จงได้ครับพี่น้องครับ มันต้องเอากันอย่างนี้ครับพี่น้อง วันนี้มันถึงเวลาแล้วของพี่น้องประชาชนคนไทย ที่เราจะต้องออกมาต่อสู้ ออกมาหยุดยั้งคนชั่วเหล่านี้ ให้มันพ้นไปจากแผ่นดินไทยจะได้ ไม่ต้องทำความเสียหายให้กับประเทศนี้อีกต่อไป เราคิดแค่นี้ครับ ผมคนหนึ่งที่เคยผิดคิดว่าเขาเป็นคนดี แล้วก็เห็นว่าเป็นการรัฐประหารเขาจึงมามีข้ออ้าง พี่น้องประชาชนที่รักประชาธิปไตยก็คิดเช่นนี้ แต่คนเพื่อไทยคนพลังประชาชนคนไทยรักไทยก็ทำเช่นนี้มายื้อซื้อเวลาไปตลอดเวลา โดยที่ไม่ใส่ใจกระบวนการประชาธิปไตยของพี่น้องประชาชน ที่มาเรียกร้องสิ่งต่างๆที่เขารู้ว่าชั่วแต่คุณยังทำอยู่ ดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับพี่น้องที่เคารพ มันต้องช่วยกันมันต้องออกมา แล้ววันนี้เศรษฐกิจย่ำแย่ย่อยยับพี่น้องดูสิครับ ทำภาษี กำแพงภาษีของสหรัฐอเมริกา ไหนล่ะครับทักษิณชินวัตรบอกมึงรู้จักกับทำโทรไปแล้วบ้างกับคนใกล้ชิดถ้ามึงรู้จักจริงอะป่านนี้เขาไม่เท่าเดิมหรอกเว้ย เขาต้องลดให้บ้างแล้ว ทำไมกับฮุนเซนเขารู้จักจริงกอดคอกันกินข้าวกันยังไปนอนในบ้านเขาเขายังเอามึงเลยไอ้ทักษิณชินวัตร ทำเป็นใครล่ะเขาจะไม่ใส่ใจได้ไงอย่าพูดเลยว่าคุณเก่ง ผมไม่เชื่อครับคนเก่ง เก่งให้ตายแต่ถ้าขี้โกงเนี่ยไม่ต้องเอาพี่น้อง เก่งแล้วมันต้องดี เก่งแล้วมันต้องใช้ได้เก่งแล้วมันต้องรู้จัก ประชาชนในประเทศนี้ ทำอย่างไรก็ได้ให้ประชาชนในประเทศนี้ลืมตาอ้าปากมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแต่ไอ้องค์อิงเข้ามาคนไทยไร้ค่าไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีครับพี่น้อง เป็นเช่นนั้นครับพี่น้อง ดูดิครับเศรษฐกิจย่อยยับพระยังไม่เหลือเลยครับ โดนไม่รู้กี่วัดแล้ว และไอ้นางนี่มันก็เก่งนะ ไอ้นางที่ไป ทำไม่ดีกับพระและปล้นพระไม่ใช่องค์อิงครับ เขาก็เก่งนี่พระก็ยังไม่รอดเลยแล้วพวกเราจะรอดได้ยังไงอะเนี่ย แล้วไอ้นางนี่ก็ฉลาด ปราดเปรื่องเสียเหลือเกินได้พระวัดนี้แล้วไปพระวัดนู้นอีกต่างหากเขารู้กันนี่ว่าพระวัดนี้เอาจนหมดแล้วไปพระวัดนู้นอีกเอาอีกแล้วพระมันหึงกันไม่ได้ถ้าออกอาการคนรู้พี่น้องครับ ไม่ได้กี่สองสามวัดนะ ท่านเจ้าคุณไม่รู้กี่วัดเจ้าคณะจังหวัดกี่วัดเรายังไม่รู้ ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยแต่อย่าเอาเป็นตัวอย่างบาปหนาพวกนี้พี่น้องเชื่อผมเถอะ บาปทั้งพระ บาปทั้ง สตรี ผมมีเรื่องเล่า ไปอ่านหนังสือเจอ เรื่อง สตรีกับพระเนี่ย พระเนี่ย วันหนึ่งท่านไปบิณฑบาต ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ยังไม่ถึงขั้นบรรลุ เป็นพระอรหันต์ แต่อาจจะบรรลุในชั้นที่พอจะไปได้ แต่สุดท้ายก็ไปเจออีสตรีครับ พอไปเจอสตรีปั๊บและสตรีคนนั้นมันมีผัวอยู่แล้วนะ แต่ไม่รู้บ้ายังไงก็มาได้กับพระพอได้กับพระปุ๊บพระคนนี้ก็สึก แต่กรรมมันทันพี่น้อง พอพระคนนี้สึกไปอยู่กับผู้หญิงสองคนนี้ ไปอยู่บ้านสุดท้าย พระที่สึกไปเป็นอัมพฤกษ์ เป็นอัมพฤกษ์เสร็จแล้วเป็นไงผู้หญิงได้ผัวใหม่ ได้ผัวใหม่ทำยังไงก็มาทำอะไรต่อหน้าคนที่เป็นพระเนี่ยครับกรรมมันอยู่ตรงไหนครับ พูดก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เห็นอยู่ทนโทษ เป็นอย่างนี้ครับกรรมมันจริงมีจริงผมเชื่อ และไอ้ ไอ้สาวชื่ออะไรชื่อก๊อฟหรือชื่ออะไรเดี๋ยวก็โดนแบบนี้เหมือนกัน กรรมมันเป็นไปทั้งหมดแหละครับแล้วพระ ผมเชื่อท่านจะต้องมีกรรมตกนรกทั้งเป็นอย่างแน่นอน บอกแล้วว่าอย่าไปยุ่งอย่าไปเล่นโทรศัพท์มาก ยิ่งท่านเจ้าคุณทั้งหลายโยนทิ้งเลยโทรศัพท์ พอโทรศัพท์มากๆ สาวๆแหละเที่ยวโทรไปบ้างอะไรไปบ้างยามค่ำยามคืน แล้วพระบางคนไม่เคยรู้ไม่บวชมาตั้งแต่เณรครับ เห็นอะไรแวบๆหน่อยก็เออลืมไปเลยทีนี้ มันก็เลยเสียหายแต่ไม่เป็นไรครับ พระพุทธศาสนาเรายังอยู่ได้ เกิดเป็นรัตนตรัยอย่างที่ผมบอกวันอาสาฬหบูชา ยังมีพี่น้องประชาชน ยังมีฆราวาส ยังมีวัด และยังมี พระธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ดังนั้นขอให้เราอยู่กันให้เป็น เย็นให้พออยู่ให้เป็นเย็นให้พอ อันไหนที่ไม่ดีออกมาต่อต้านอันไหนที่ดีส่งเสริมสนับสนุน เช่นเดียวกันพี่น้องที่เคารพ ทางการเมืองก็เช่นเดียวกัน ขณะนี้อุ๊งอิ๊งกับอนุทินเขาเล่น เอาล่อเอาเถิดกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับ การท่องเที่ยว อุ๊งอิ๊งนายกแพทองธารไปเยี่ยม ที่ประเทศจีน ได้พบประธานาธิบดีตอนนั้นคาสิโนยังไม่ได้ถอน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเตือนนะครับ ว่าอย่าทำคาสิโนมันไม่ดีถ้าทำคาสิโนเนี่ย คนของเขาเขาจะไม่สนับสนุนให้มาเที่ยวประเทศไทย แต่ก่อนแต่ไรนะคนจะมาเที่ยวประเทศไทยนะเขามีงบประมาณให้บางส่วนนะ เขาสนับสนุนครับ แต่หลังจากที่ทำคาสิโนและเขาตีติงตักเตือน ไอ้สาวแพทองธารเนี่ยเขาไม่ใส่ใจ คนจีนก็เลยน้อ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 ยอีกอย่างหนึ่งครับอย่างที่แพทองธารมันรู้นั่นแหละว่าความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเขามันไม่ถึงไหนครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะก็ผมยกตัวอย่างแล้วไง ทักษิณชินวัตรเข้ามาในประเทศไทย ทำผิดกฎหมาย ไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว กลุ่มทุนต่างๆเวลาจะเข้ามาก็เทาๆครับ ดีๆเขาไม่เข้ามามาทำไมครับ มาแล้วกฎหมายมันกลายเป็นกฎหมาที่เขาที่ว่านะไม่ผมว่า แล้วเขาจะมาทำไม ลงทุนเป็นแสนแสนล้าน สุดท้ายกฎหมายไม่เป็นกฎหมายเขายึดทรัพย์ทำไมอ่ะ เช่นเดียวกับกัมพูชา ใครอยากไปลงทุนกัมพูชานอกจากทุนเทาๆมันก็เลยมีคาสิโน มีคอลเซ็นเตอร์ มีสแกมเมอร์หรือเยอะแยะมากมายที่หลอกลวงพี่น้องประชาชน กลายเป็นแหล่งอบายมุข กลายเป็นการค้ามนุษย์บ้าง โกงกันบ้างอะไรกันสารพัดสารพัน แล้วที่นายกรัฐมนตรีบอกว่า มันความรับผิดชอบความปลอดภัยอยู่ที่ มหาดไทย ใช่มหาดไทยบางส่วนแต่จริงๆมันเป็นเรื่องของตำรวจตำรวจนายกมึงนั่นแหละดูแลเองไอ้โง่ ดูแลเองมึงยังไม่รู้อีก นี่แหละมันเป็นความโง่เขลาเบาปัญญาของนายกรัฐมนตรี ดังนั้นพี่น้องที่เคารพครับ เรายังมีเวลาที่จะต่อสู้กันแบบนี้ อย่าเพิ่งไปไหนผมถ้ามีคิวขอให้คิวมาก็มาทันที นอกเสียจากว่าวันนั้น มีพี่น้อง มาพูดจาปลาใสหลายคนคิวไม่มีก็ไม่มา แต่ถ้ามีคิวมาทุกวันไม่ต้องห่วง จะได้เจอหน้าค่าตาจะได้ด่าคนไอ้เรื่องด่าคนเนี่ยเรามันถนัดอยู่แล้ว ให้มาด่าทุกวันก็เอาด่าคนชั่วยังไงเราก็ทำ ดังนั้นพี่น้องครับจริงๆแล้วกะว่าจะมาเทศอย่างเดียวนะเนี่ย จะเทศอย่างเดียว ที่ไหนได้ด่ามากกว่าเทศอีก อันนี้ไว้แค่นี้ นะแล้ววันหลังเจอกันใหม่ผมเชื่อมั่นครับพี่น้องครับวันนี้เป็นวันพระ อย่างน้อยๆเราก็เอาแค่หอมปากหอมคอให้พี่น้องรู้จัก ชั่วรู้จักดี แยกให้มันออกครับ ดียังไงชั่วยังไง แล้วก็สร้างกุศลทำแต่ความดี สิ่งนี้แหละครับ ที่เป็นคุณต่อตัวเองและประเทศชาติ ผมถือว่าเราที่มานั่งต่อสู้และไล่ความชั่วให้ออกไปเนี่ยเป็นการสะสมความดีไปในตัวดังนั้นเราไม่ต้องกลัวครับเมื่อเรามีความดีอยู่ในตัว ความชั่วเหล่านั้นมันจะต้องอันตรธานหายไป ความจริงเท่านั้นจะชนะทุกสิ่งเราอยู่กับความเป็นจริงพี่น้องที่ เราไม่ได้มาโกหกตอแหลกับใครครับ ทักษิณมาเป็นยังไงครับ ไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว เราก็ต่อสู้เราต่อต้านเอาคาสิโนเข้ามาเป็นยังไงครับถอน ตอนแรกก็จะเอาให้ได้ที่ถอนเพราะเสียงมันไม่พอ พรรคอาจารย์วันนอร์นี่เขาไม่เอาอยู่แล้ว ถ้าเกิดเอาเข้าไปกฎหมายนี้เป็นของรัฐบาลถ้ามันไม่ผ่านสภามึงต้องยุบสภาหรือไม่ก็ต้องลาออก ดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องครับ เรามาอยู่กันตรงนี้ บอกกับพี่น้องต่อต่อไปไม่มาวันนี้ไม่เป็นไรนัดชุมนุมใหญ่มาทันทีครับพี่น้องครับ และหนึ่งอย่างอย่างที่ผมบอก ถ้าสมมุติ รองนายกรักษาการ ยุบสภาเมื่อไหร่เมื่อนั้นชุมนุมใหญ่ทันทีพี่น้องครับ เพราะมันจะทำให้ตันทักษิณบอกไม่ตันคอยดูก็แล้วกันมึงแหละจะทำให้ประเทศนี้ตันเพราะมึงต้องการอำนาจ เขาไม่กล้ายุบสภาเขาเขารู้ว่ายุบแล้วมันแพ้ แต่คนอย่างทักษิณชินวัตรถึงแพ้มันก็จะทำทำให้บ้านเมืองวุ่นวายมันไม่ได้คนอื่นก็ไม่ต้องได้นี่คือทักษิณชินวัตรครับพี่น้องครับ แต่ให้เรารู้ให้ทันคนพวกนี้ มันด้านยังไงเราต้องดีกว่ามันครับไม่ใช่ด้านให้เหมือนมันนะ มันด้านเราดีครับ และเอาความดีเข้าไปสู้กับความด้านผมเชื่อว่าสู้ด้วยความจริงชนะทุกสิ่งแน่นอนครับพี่น้องครับวันนี้สวัสดีครับ